ครับเราก็มาดูขั้นตอนในการวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับด้วยมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น CY9205N นะครับ ในขั้นตอนแรกเลยเนี่ยนะครับเราก็นำสายวัดทั้งสองเนี่ยนะครับเสียบเข้ากับ ตัวมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ก็ให้นำสายวัดสีดำเนี่ยเสียบเข้ากับแจ็คที่เขียนว่า COM นะครับแล้วก็นำสายวัดสีแดงเนี่ยเสียบเข้ากับแจ็คที่ มีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว V นะครับซึ่งย่อมาจากโวลต์นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือก ตำแหน่งที่เราต้องการจะวัดก็คือ จะมีขั้วบวกแล้วขั้วลบนะครับ ให้เรานำสายวัดสีแดงเนี่ยต่อเข้ากับขั้วบวกแล้วก็นำสายวัดสีดำเนี่ยนะครับต่อเข้ากับขั้วลบ เมื่อเรารู้ตำแหน่งที่เราต้องการจะวัดบนอุปกรณ์แล้วเราก็ หมุนปรับย่านการวัด ไปที่ย่านที่เราต้องการจะวัดก็คือไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว V นะครับแล้วก็ขีด2ขีด ในกรณีที่เราไม่ทราบค่านะครับว่าแรงดันของเราเนี่ย ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันมีแรงดันอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมครับก็ให้เราหมุนปรับ ย่านการวัดที่สูงที่สุดไว้ก่อน ก็ ในย่าน การวัดแรงดันกระแสตรงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่200มิลลิโวลต์จนถึง 1,000 โวลต์ ก็ย่านที่สูงที่สุดก็คือ 1,000 โวลต์นะครับ แล้วก็ หมุน สวิตช์นะครับมาที่ 1,000 โวลต์ก่อนนะครับแต่ในกรณี นี้นะครับเราก็ทราบอยู่แล้วว่า ถ่านไฟฉายของเราเนี่ยมีแรงดันอยู่ประมาณ9โวลต์นะครับดังนั้น เราก็หมุนปรับย่านการวัดไปที่ตำแหน่งที่ ใกล้เคียงที่สุดก็ยังสังเกตว่า20มันก็จะใกล้เคียงที่สุด จากนั้นเราก็จะทำการวัดนะครับโดยในการวัดแรงดันเนี่ยเราจะวัดแบบคล่อมนะครับหรือที่เรียกว่าการวัดแบบขนานนะครับโดยจะนำสายวัดสีแดงเนี่ยต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับแล้วก็นำสายวัดสีดำเนี่ยต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ นี่จะเป็นขั้วลบสายวัดสีดำ แล้วก็ขั้วบวกนะครับ ครับก็จะสังเกตว่าแรงดันไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 8.4 โวลต์นะครับซึ่ง หมายความว่าถ่าน 9 โวลต์ของเราเนี่ยอาจจะผ่านจากการใช้งานมาแล้วนะครับแรงดันมันก็เลย drop หรือว่าลดลงมานะครับวันนี้เราก็มาดู วิธีการวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ด้วยมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น UT30D นะครับ ในขั้นตอน แรกเลยนะครับก็คือ ให้เรานำสายวัดทั้งสองเนี่ยมาเสียบเข้ากับแจ็คของตัว มัลติมิเตอร์นะครับค่อยนำสายวัดสีดำเนี่ย เสียบเข้ากับแจ็คที่เขียนว่า COM นะครับแล้วก็นำสายวัดสีแดง เสียบเข้ากับแจ็คที่มีรูปตัว V นะครับซึ่งเป็น หน่วยของโวลต์นะครับ จากนั้นนะครับก็ ให้เราเลือก หรือเลือกตำแหน่งนะครับหรือเลือกจุดที่เราต้องการจะวัดนั่นเองนะครับก็ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก เต้ารับนะครับ3ตานะครับก็เราจะเลือก รู2รูนี้นะครับ ในการวัดนะครับ จากนั้น ให้เราหมุนปรับย่านการวัดไปตำแหน่งที่เราต้องการจะวัดนะครับก็คือ ไขว่คว้ากระแสสลับเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว V นะครับแล้วก็เป็น ขีดเป็นคล้ายๆลูกคลื่นนะครับ บางรุ่นก็จะอยู่ทางด้านข้างนะครับของตัว V ครับบางรุ่นก็จะอยู่ทางด้านบนนะครับก็แล้วแต่รุ่นนะครับ จะสังเกตว่ามันก็จะมี อยู่2ย่านหลักๆด้วยกันก็คือ200และก็500นะครับ ในกรณีที่เราไม่ทราบเนี่ยว่าตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันมีแรงดันอยู่ ประมาณเท่าไหร่ก็ให้เราหมุน ย่านการวัดไปที่ตำแหน่งที่ถูกที่สุดไว้ก่อนนะครับก็ ในกรณีนี้เราก็หมุนมาที่500โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้นำสายวัดทั้งสองเนี่ย แตะเข้ากับอุปกรณ์นะครับโดย เราสามารถแตะเข้ากับรูไหนก็ได้นะครับเพราะว่า ไขว่คว้ากระแสสลับเนี่ยมันก็จะไม่มีขั้วนะครับ จากนั้นนะครับก็สังเกตที่ตัวหน้าจอดิจิตอลของเรานะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ235นะครับ235โวลต์นะครับ ดังนั้นเราก็ทราบค่าแล้วว่า แรงดันไฟฟ้าที่ ไหลเข้ามาในบ้านของเราเนี่ยก็มีแรงดันอยู่ประมาณ230ถึง240โวลต์นะครับวันนี้เราก็มาดู วิธีการใช้งาน มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น UT30D นะครับ ในการวัดค่าความต้านทานนะครับ หรือที่เรียกว่า ตัว resistor นั่นเองนะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกในการวัด ค่าความต้านทานนะครับก็คือ ให้เรานำสายวัดทั้งสองเนี่ยเสียบเข้ากับตัวมัลติมิเตอร์แบบ ดิจิตอลของเรานะครับก็คือ สายวัดสีดำเนี่ยเสียบเข้ากับแจ็คที่เขียนว่า COM นะครับแล้วก็นำสายวัดสีแดงเนี่ยเสียบเข้ากับแจ็คที่มีสัญลักษณ์เป็นรูป ตัวโอเมก้านะครับ ซึ่ง เป็นหน่วยของโอห์มนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราเลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะวัดนะครับ ก็ ในตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันก็จะมีขาอยู่2ขาใช่ไหมครับ เราก็เลือกขาทั้งสองเนี่ยทางด้านขวาและก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องการจะวัดนะครับ จากนั้นให้เราหมุนปรับย่านการวัดไปที่ย่านที่เราต้องการจะวัดก็คือ ในการวัดค่าความต้านทานเนี่ยมันก็จะมี หน่วยก็คือเป็นรูปตัวโอเมก้านะครับซึ่ง ย่อมาจากโอห์มนะครับ ก็มันจะมีก็ตั้งแต่200จนถึง20 ล้านโอห์มนะครับ ในกรณีที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมัน มีค่าความต้านทานอยู่เท่าไหร่นะครับก็ให้เรา หมุนปรับไปที่ ตำแหน่งที่สูงที่สุดไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการวัดนะครับก็นำ ปลายทั้งสองของ สายวัดนะครับมาแตะที่ตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่าค่ามัน ไม่ขึ้นเลยนะครับหรือว่าขึ้นก็น้อยมากนะครับ ก็แสดงว่า เราหมุนปรับย่านการวัดสูงเกินไปนะครับนั้นเราก็เลื่อนมาที่ 2,000 ดูนะครับ 2,000 โอห์ม เมื่อเราหมุนปรับย่านการวัดมาที่ 2,000 นะครับก็ตัวเลขมันก็จะขึ้นนะครับแสดงว่าเราหมุนปรับย่านการวัดที่มัน ห่างกันเกินไปนะครับ ก็เราลด ค่าลงมานะครับ ก็เราก็จะสังเกตเห็นที่ตัว มัลติมิเตอร์นะครับก็ค่าก็จะขึ้นประมาณ 677 โอห์มนะครับ ครับก็ เราก็สรุปได้ว่า ตัว ต้านทานของเราเนี่ยมันก็มีค่าความต้านทานอยู่ประมาณ 667 โอห์มนะครับวันนี้ครูก็จะมา สอนวิธีการใช้งานมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับในการวัด ตัวเก็บประจุนะครับหรือที่เราเรียกว่า capacitor นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บประจุ อยู่ที่ประมาณ 2.5 นะครับ 2.5 ไมโครฟารัดนะครับดังนั้นเราก็มาดูว่า อุปกรณ์ของเราเนี่ย มันเก็บประจุ เกิน 2.5 ไมโครฟารัด จริงหรือไม่นะครับถ้า มันเก็บประจุได้น้อยกว่า 2.5 เนี่ยแสดงว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ แล้วตอนแรกเลยก็คือ ให้เรานำสายวัดทั้งสองเนี่ยต่อเข้ากับตัวมัลติมิเตอร์ของเรานะครับก็ให้นำสายวัดสีดำเนี่ย ต่อเข้ากับแจ็คที่เขียนว่า COM นะครับแล้วก็นำสายวัดสีแดงเนี่ยต่อเข้ากับแจ็คที่ มีสัญลักษณ์ เป็น MA นะครับก็คือย่อมาจากมิลลิแอมนั่นเองนะครับ เมื่อเรานำสายวัดทั้งสองเนี่ยเสียบเข้ากับ มัลติมิเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้เลือกตำแหน่งนะครับ หรือว่าเรียกจุดที่เราต้องการจะวัดนะครับ ก็ในตัวเก็บประจุก็จะมีขาอยู่สองขานะครับ โดยเราจะใช้จุดสองจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เราต้องการใช้วัดนะครับ จากนั้น เมื่อเรารู้จุดที่เราต้องการจะวัดแล้ว เราก็หมุนปรับย่านการวัด ไปที่ย่านที่เราต้องการจะวัดนะครับ ก็ ตัวเก็บประจุของเราเนี่ย มันก็จะมีหน่วยนะครับ หน่วยของมันก็จะเรียกว่าฟารัดนะครับ เป็นรูปตัว F นะครับดังนั้นมันก็ มีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว F นะครับ ก็มันก็จะมีตั้งแต่ 200 ไมโครฟารัดนะครับ จนถึง 20 นาโนฟารัดนะครับซึ่งเป็นค่าที่สูงที่สุดนะครับ ในกรณีที่เราไม่ทราบค่าเนี่ย ให้เราหมุนปรับย่านการวัดมาที่ ย่านที่สูงที่สุดก่อนนะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า ตัวที่เราต้องการจะวัดเนี่ยมีค่าประมาณ 2.5 ไมโครฟารัดนั้นเราก็เลือกตำแหน่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 20 ไมโครฟารัด เราก็หมุนปรับมานะครับ จากนั้นเราก็จะทำการวัดนะครับ โดยเราในการวิธีการวัดเนี่ย ก็จะเรียกว่าวิธีการวัดแบบคล่อมนะครับ หรือว่า วัดแบบขนานนั่นเองครับ ก็นำสายวัดทั้งสองเนี่ยมาแตะเข้ากับขั้ว นะครับ ของตัวเก็บประจุนะครับ โดยสามารถสลับสายกันได้นะครับ เพราะว่าตัวเก็บประจุเนี่ยมันก็จะไม่มีขั้วนะครับ อย่างนั้น ค่าที่อ่านได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 3.5 3.6 นะครับ ก็แสดงว่า ตัว capacitor ของเราเนี่ยนะครับ มันยังใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่ามันมีค่าเก็บประจุอยู่มากกว่า 2.5 ไมโครฟารัดนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่ค่าของมันเนี่ย น้อยกว่า 2.5 นะครับ แสดงว่า อุปกรณ์ของเราเนี่ยก็เริ่มเสื่อมสภาพนะครับ